คุณตันครับ มีอันนึงเป็นคำถามจากทางบ้านผมเนี่ยทำงานแล้วมีเด็กๆเยอะมากหมายถึงเด็กๆที่เข้ามามีคำถาม
เด็กๆนะ
มีคำถามหนึ่งคุณตันเขาอยากถามว่าเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องการใช้เงินเรียนจบมาคุณตันเงินเดือนสตาร์ท 15,000 17,000แต่มีบัตรเครดิต5ใบ คุณตันแล้วก็วิธีการทำคือใช้ใบนี้แล้วไปใช้อีกใบหนึ่งแล้วก็ใช้อีกใบหนึ่งคือรูดแล้วก็วนลูปชีวิต
อันนี้ basic เลยครับเป็นมาตรฐานระดับโลกไม่ได้ทุกคนนะครับคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้เยอะคือมี credit card ใบที่1ทำใบที่2มาใช้ใบที่2 1ทำใบที่3มาใช้หนี้ใบที่1และ2สุดท้ายก็มี5ใบ10ใบไม่ได้ชำระติดค้างหรือว่าผิดนัดชำระก็ต้องเสียดอกเบี้ย VIP แล้วเป็นกับดักชีวิตจริงๆผมชอบประเทศลาวนะลาวเขาไม่มีเครดิตนะไม่มี credit card กู้เงินไม่ได้นะครับ
ที่ประเทศลาวสมัยก่อนไม่มี credit card
ผมว่าทุกวันนี้อาจจะเริ่มมีแล้วนะแต่เมื่อ 5-6 ปีก่อนหรือ10 ปีก่อนผมไปเลยผมชอบมากผมรู้สึกว่าทุกคนคือเขามีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากให้เป็นถ้าผมเป็นคนที่มีอำนาจช่วยทำผมพยายามที่จะกำจัดระบบเงินอนาคตออกจากการใช้ตังค์ผมว่ามันแก้ไขง่ายอ่ะไม่ใช่เราแบบตื่นเช้าขึ้นมาพบเราก็มีดอกเบี้ยรอเราอยู่แล้วเงินในเรารับวันที่1ปุ๊บก็เราจ่ายไปแล้ว 80% เผลอๆจ่ายไป 100% แล้วเราก็เริ่มใช้หนี้ใช้เงินกู้ต่อไปแล้วไม่งั้นคือการไม่เป็นหนี้มันสบายนะครับ
จัดการยังไงคุณตันพอเป็นหนี้เนี่ย
โอ้ย จากการง่ายมากผมเคยเป็นอันนี้ผมเป็นอาจารย์ได้ครับ
อันนี้จากประสบการณ์ตรงเลย
ผมเคยเป็นก็เป็นกระทั่งแบบตอนปี 40 นะครับก็เป็นหนี้
ครับ
credit card สุดท้ายก็เป็นนอกระบบ
คุณตันเป็นหนี้เครดิตด้วยเหรอ
ไม่ใช่เครดิตอย่างเดียวนอกระบบก็เป็นสมัยก่อนร้อยละ2แต่เดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้าเหลือคนทั่วไปอ่ะหนักกว่าร้อยละ5ร้อยละ10ร้อยละ20ก็มี
มี
20นี่ต่อเดือนนะไม่ได้ต่อปีนะ
ใช่ ต่อเดือนต่อเดือน
ต่อเดือนเลยคือถ้าคุณเข้าสู่ตรงนี้นะหายนะทั้งครอบครัว
ครับ
คุณต้องจัดการมันผมเรียกว่ามันตัดแขนขารักษาชีวิตตอนนั้นผมปี 40 ต้มยำกุ้งผมเป็นหนี้ประมาณเกือบ100 ล้านผมได้ประสบการณ์อันนี้มาจากบนโต๊ะของผู้ใหญ่คุยกันเรื่องราชาเงินทุนเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะคนที่รอดก็คือคนที่ไม่กลัวเสียหน้ายอมรับความจริงประนอมหนี้แล้วก็หลุดพ้นบางคนกลัวเสียหน้าก็โปะนู่นโปะนี่ยิ่งโปะยิ่งดึงทั้งแบบแทนที่ตัวเองจะเป็นหนี้คนเดียวสุดท้ายเดือดร้อนทั้งเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องดึงมาอยู่ใครเป็นกองเดียวกันทำให้ทุกคนเดือดร้อนไปหมดเพราะฉะนั้นหลายวิกฤตสมัยก่อนก็ราชาเงินทุนใช่ไหมแล้วต้มยำกุ้งแฮมเบอร์เกอร์เราจะเห็นแล้วเมืองไทยนะมันก็มีช่วงหนึ่งที่เราต้มยำกุ้งหนักสุดนักธุรกิจเหลือคนรวยเศรษฐีหลายคนที่ยอมตัดไปนะสุดท้ายกลับมารวยกว่าเดิม ยกตัวอย่างเลยผมว่านะถ้าผมจำผิดขอโทษด้วยนะ ขายให้คนอื่นเลยตอนนั้นตัดหนี้ไปสุดท้ายก็กลับมาเป็นของตัวเอง
ยอมตัดแขนตัดขา
ผมตอนนั้นผมก็ตัดแขนขารักษาชีวิตเนี่ยเขาก็ตัดแขนขารักษาชีวิตสุดท้ายเขาก็กลับมาเป็นเจ้าของเหมือนเดิมหลายคนเป็นแบบนี้อีกหลายคนที่เยอะกว่านี้อีกก็เคยเจ๊งไปเลยเคยหายจากวงการไปเพราะว่ารักษาหน้า
ครับ
แล้วก็ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมรับความจริงงั้นการตัดแขนขารักษาชีวิตไม่ยากสุดท้ายคุณเป็นหนี้ credit card หรือเป็นที่มันไม่ได้เป็นอาญาที่จะต้องเอาคุณไปติดคุกหรือยิงเป้า
อ๋อจริงด้วยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนี่
คุณต้องยอมรับแล้วรีบไปแก้ปัญหาโดยการหยุดการสร้างหนี้และหยุดการจ่ายดอกเบี้ยยอมสูงสุดนั่นคือล้มละลาย
เข้าใจละ
จบ
อืม
ล้มละลาย3 ปีคุณก็นับใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ สมมติอะไรอ่ะถ้าเกิดคุณเจอคดีอาญาแล้วคุณหนีอ่ะถ้าอายุวันนี้คุณจะ35 40คุณต้องหนีอีก30 ปีอ่ะคุณก็ไปติดคุก3 ปี 5 ปีก็ออกมาแล้วอันนี้ก็เคยคุณยอมล้มละลายล้มละลายไม่ได้ติดคุก
ไม่ได้ติดคุกนี่
ล้มละลายทางการเงินก็เคย
แค่เป็นเครดิตเป็นแบล็คลิสต์
เครดิตเสียแบล็คลิสต์อาจจะกู้เงินไม่ได้ก็ดีกันจะได้ไม่ได้สร้างปัญหาใช่ไหมแล้วคุณก็นับใหม่วันหนึ่งคุณมีเงินแล้วคุณไม่ต้องกลัวนะครับคุณมีเงินนะมีคุณใหญ่คุณกู้เยอะเลยหมายว่าทุกวันนี้ขอโทษนะอีที่ตามผมนะไม่มีหนี้นะครับส่วนตัวก็ไม่มีหนี้ถ้าว่าอยากจะกู้เงินโอ้ยมีคนอยากให้กู้เยอะๆเลย
มีคนแบบช่วยกู้หน่อยเถอะคุณตันมีใช่ไหม
มีแบงค์เนี่ยให้วงเงินให้กับอิชิตันนะครับ5แบงค์แบงค์เลย200 ล้านมีเงินดอกเบี้ย 3.5% ไม่ต้องมีหลักประกันเขาเรียกว่าตัว BE สามารถเขียนเช็คไปแลกเลยเราก็ไม่ได้ใช้ไงแล้วแบงค์บางทีก็อยากให้เรากู้เราจะกู้ไปทำไมเราก็มีเงินฝากมั่งนิดหน่อยใช่ไหมเราจะกู้มาให้มันกัดกันหรือไงใช่ไหมถ้าคุณอยากจะกู้เงินคุณกู้ตอนที่มีตังค์นะคุณทำอะไรก็โอ้โหแต่ว่าอย่าเกินตัวนะครับ
อือฮึ อืม แสดงว่าคุณตันสอนเด็กๆก็คือถ้ามีหนี้บัตรเครดิตที่แบบหางชนหางเป็นวัฏจักร
คือไม่มีดีที่สุดนะผมก็เคยเป็นหนี้แต่คุณอาจจะมีเหตุผลในการที่คุณจะต้องมีหนี้ใช่ไหมก็ไม่ได้ผิดนะไม่ได้ไม่ได้นะครับแต่อย่าเกินตัวแต่ถ้าไม่มีดีที่สุดแต่น้ำพูง่ายทำยากว่าก็คุณตันรวยนี่จะรู้คุณตันก็สบายใช่ไหมจริงๆไม่ใช่ครับทุกคนรวยจนมีคล้ายๆกัน
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
มันอยู่ที่อ่ะรวยก็พูดถึงหนี้คือเขาอาจจะพูดถึง10 ล้าน100 ล้านพันล้านอ่ะเราจนเราก็พูดถึง 50,000 200,000 ก็ทำให้เราเสียหายหรือเดือดร้อนได้ลูกชายผมเนี่ยก็เป็นหนี้นะครับลูกชายคนที่ทำที่เจ้าก้าอยู่ตึกทีวันเนี่ยกู้เงินแม่มา6 ล้านเสียดอกเบี้ย 4% นะทำร้านข้างบนเนี่ยแต่ตอนนี้ก็คืนเงินแม่หมดแล้วคือเขาทำแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็คืนแม่แล้วตอนนี้เขามีเงินเหลือมากกว่าผมอีกเงินสดใช่ป่ะเป็นหนี้ไม่ได้เป็นปัญหาอย่างนี้แต่ว่าคุณต้องอย่าเกินตัวนะแล้วก็2คุณต้องมีความสามารถในการใช้หนี้หรือทำธุรกิจนะแต่ถ้าคุณกู้มาทำไม่เป็นอ่ะหรือกู้มาใช้อะนะอันหนักกว่านั้นเลยกู้มาทำธุรกิจมันยังมีลุ้นนะ
อือฮึ อ่า
อาจจะกำไรอาจจะขาดทุนอาจจะได้ใช้หนี้แล้วเหลือเงินแต่ถ้ากู้มาใช้คือหายนะอย่างเดียวมีแต่ดอกดอกเต็มตัว
เข้าใจแล้วแสดงว่าถ้าเป็นหนี้เดินเข้าไปคุยธนาคาร
คุยทั้งธนาคารทั้งเจ้าหนี้เขายอมรับ
ต้องเผชิญหน้า
อย่าฮัลโหลโหลสัญญาไม่ดีครับผมทำมาก่อน
อ๋ออย่าหนี
หนีไม่มีประโยชน์แล้วก็จริงๆนะผมก็เคยเป็นแบบนี้แล้วก็สมัยก่อนก็แล้วโลก3:30นะคุณสมัยใหม่ไม่รู้จักนะ
ไม่มีประโยชน์ เออ
สมัยก่อนมันจะจ่ายเช็คใช่ไหม3:30แบงค์จะโทรมาผู้จัดการเอ้ยคุณตันครับเช็คคุณมาแล้วคุณยังไม่ได้เข้าเงินครับผู้จัดการขอโทษครับช่วยผ่านไปก่อนได้ไหมครับบางทีโทรมาก็สมัยก่อนสัญญามันเป็นอีริกสันก็คือ
กระดูกหมาเออ
ก็เลยว่าผมอยู่ใต้ดินฮัลโหลฮัลโหลผมอยู่แล้วผมอะไรแบบอย่าทำดีกว่าแต่ถ้าถึงตอนนั้นแล้วแก้ให้มันจบดีกว่าอย่าแก้ปัญหาโดยการสร้างปัญหาใหญ่กว่าเดิมอ่ะก็กู้มาเอาบ้านไปจำนำไปกู้ยืมมาไปเล่นการพนันโอ้โหกาจะได้สุดท้ายจบเจ๊งใหญ่
อืม ดังนั้นการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ
ก็พูดอย่างนี้ก็ได้แต่มันสบายไง
อ่า แต่ถ้าเป็นหนี้ให้ใช้หนี้นั้นก็คือกู้มาเพื่อทำธุรกิจ
อันนั้นก็คือจำเป็นนะถ้าเราไม่มีทุนใช่ไหมเราจะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ให้มันครบก่อนแล้วค่อยทำบางทีก็ไม่ได้แต่ก็อาจจะทำได้แต่ก็อย่าทำเกินตัวอย่าเยอะใหญ่เกินไปที่เราจะดูแลมันได้
ครับ
แล้วถ้าเกิดอย่าไปคิดว่าทุกอย่างก็เป็นตามที่เราคิดนะมันไม่ได้ง่ายหรอกสุดท้ายก็เจออุปสรรคเต็มหมดเลยพอกู้มาเปิดร้านเสร็จปุ๊บเปิดเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้โควิดจบ3 ปีถ้าคุณทนไม่ไหวก็เจ๊งนะเรามันมีสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นเสมอเราต้องคิดเสมอว่าสมมติพรุ่งนี้ขายไม่ได้แล้วสมมติว่าเจ๊งสมมติขายไม่ออกหรือขายไม่ดีแล้วคุณจะอยู่ยังไงคุณต้องมีคำถามอะสมัยก่อนผมชอบว่าผมชอบพกแว่นขยายสมมุติว่าถ้าแย่ที่สุดเราจะทำยังไง
อือฮึ
สมมติเราจะเปิดร้านกู้เงินมาแล้วสมมติเราขายไม่ดีล่ะสมมติเรา ขายไม่ได้ขาดทุนล่ะเราคิดไว้ก่อนเลยไงอ๋อตอนนั้นเนาะสมมติไงอ๋อผมขายที่ดินไปผมขายนาฬิกาไปผมขายรถไปเขาใช้หนี้หมดแล้วใช่ไหมมันมีทางออกเรารู้ทางออกอยู่แล้วเราต้องสมมติ
อ๋อ อ๋อคุณตันจะสมมุติสถานการณ์ multiverse รอไว้เลย
ไม่ได้คิดแต่โอ้ยขายดีขายดีเราจะขยายสาขาเราจะมีเงินเราจะซื้อบ้านซื้อรถเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วมันมีสมมติอีกครั้งหนึ่งไหมว่าถ้าขายไม่ดีขายไม่ได้แล้วไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ยคุณจะแก้มันยังไงคุณคิดไว้ก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าคุณมีทางออกนะ เราจะระวังแล้วก็อย่าประมาท
โอเค
โอเคนะเข้าใจนะ
ครับเข้าใจแล้วครับ
แว่นขยายครับ
แว่นขยายเข้าใจแล้วโอเค
ติดตัวไว้ไปซื้อมาคนละอันนะ
คนละแว่นขยายกัน
<laughs>